เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณก็เข้ามาอยู่ในช่องของ Mark Soultales นะครับผม
New construction options.
โอเคนะวันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมยูรินะ
Building.
เป็นไงยูริ
Construction complete.
เป็น mod อะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็ฐานนี้จะเป็นฐานเดียวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของ mod นี้นะแล้วก็จะมีตัวใหม่นะครับผมรู้สึกว่าเหมือนเขาจะสร้างไม่เสร็จนะ
New construction options.
นี่ดูดิ นี่ก็จะเป็นฐานไฟจะเป็นรูปไฟ แล้วก็ฐานแม่จะเป็นรูปตึกเป็นไงเท่ไหมดูฐานแร่ดิ
Building.
ฐานแร่เป็นรูปเงิน แล้วก็ในส่วนของ mod นี้นะผมก็จะมีแค่ฐานนี้นะที่จะมีตัวใหม่นะครับผมที่เหลือก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมแล้วตั้งแต่อเมริกายันยูริเลยก็จะเป็นตัวละครซ้ำแล้วนะ คือ unit จะเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง
Construction complete.
โอเค แต่ว่าฐานนี้ที่ผมเข้าไปเล่นนะมันมีตัวที่เล่นแบบพิเรนพิเรนได้นะครับผมก็เลยมาอัดคลิปลงนะ
New construction options.
โอเคนี่เลยดูแร่ดิแร่ฐานนี้โกงมากไวมาก
Building Soviet economy. Serving the cause.
ดูดิไวแบบ cursor เมาส์ไปไม่ทันอ่ะบางทีเอามาอีกแล้ว
Relocating operations. Serving the cause.
นี่แล้วก็ยิงได้ด้วยเป็นไง โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาไปขยายก่อนครับผมนี่ก็จะเป็นฐานคน
Building.
War miner here.
เป็นไงแร่ยิงได้แต่แร่มันจะยิงอ่อน
Construction complete.
แต่ปัญหาคือแร่ฝ่ายนี้โกงมากมันไวเกินอ่ะไวจน cursor เมาส์แทบ
Ore miner under attack.
ไม่ทัน
New construction options.
โอเคแล้วก็มาฐานคน คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับผมนี่วันนี้เราจะมาได้แบบพิเรนพิเรนกันก็คือ
New construction options.
เราจะสร้าง warrior นะหรือ giant ant นะครับผม
New construction options.
ยิงเลยปับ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  ก็คือคนมันอะเวลาสร้างอะเหมือนจะเป็น bug นะเพราะว่า mod นี้เหมือนยังไม่เสร็จนะครับผมแล้วก็เจ้าของ mod เขาบอกว่าอาจจะต้องรอตัวเต็มนะ โอเคนี่
Training.
เวลาสร้างคนเห็นไหมเสียงมันจะแบบโอ้
Unit ready.
มันเหมือนเป็นติด
Training.
bug
New construction options.
แล้วคนมันก็คิดว่ามันเหมือนเป็นแบบไอ้นี่นะคนมันเหมือนแบบเป็น spy นะแต่ว่ามันก็เป็น bug เหมือนกันอะ
Disc in flight.
เนี่ยเวลากดดีปุ๊บทำอะไรก็ไม่รู้แค่เปลี่ยนรูปร่างคนเอง แค่นี้แต่ถามว่าตัวร้ายเห็นไหมก็เห็น
Boris has arrived.
โอเคไปเราจะไม่รีรอแล้วแต่ไปเราสร้างฐานรถถังกันก่อนนะผมดูแร่ดิดูแร่
Building.
แร่อย่างไว cursor เมาส์เลื่อนไม่ทันอ่ะ แล้วจับดูเป็นไง โอ้โห จะจับยังจับไม่ได้
Construction complete.
นี่ดูฐานคนความเฟี้ยวฟ้าวฐานคนก็เป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นรูปคนฐานรถถังก็เป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นรูปรถถัง
New construction options.
เป็นไง
Building.
แล้วก็อันนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นแบบ สดๆเลยนะสำหรับการเล่นแบบที่มีฐานน้ำนะผมก็ยังไม่รู้นะว่า unit ฐานน้ำมีอะไรบ้างนะ โอเคแต่ว่าวันนี้ เราจะมาทำ
Construction complete.
คอนเทนต์คือสร้างกองทัพมดไปถล่มฐานตัวร้ายกันดีกว่า
New construction options.
นี่เปิดแผนที่
Building.
โอเค เราต้องสร้างอันนี้ก่อนครับผมสร้างคนแล้วก็สร้างรถแร่มา
Training. Building. Construction complete.
How can I assist? Needs a paint job.
Unit ready. New construction options.
Is there a problem?
โอเคแล้ว mod นี้มันก็จะเป็นปกตินะคุณผู้ชมเธอให้
Inspecting floor plan.
Unit ready.
easy ก็คือระบบแบบ easy เลยนะ
Oil refinery captured. Acquiring additional resources. Building. New construction options.
Boris has arrived.
Training.
โอเคครับผม
Unit
มาอีกแล้ว
ready. New construction options.
How can I assist? Needs a paint job.
เนี่ย
Construction complete.
ตาม step ความอ่อนเลยคือคน 2คน
Airfield captured.
คนบอม2 คน
We can report back.
เธอเล่นนานๆน่ะก็จะเอารถถังมา
New construction options.
War miner here.
โอ้แต่แรกไม่เก็บให้เองแฮะ
Oil refinery captured.
ไม่เป็นไร
Let's keep the ore moving.
Acquiring additional resources.
ไฟเราดับอีกแล้ว
Building.
โอเคแล้วฝ่ายนี้นะครับผมมันจะโกงกว่าฝ่ายอื่นเลยนะ คือแรกก็โกงแล้วก็จะมี support super weapon มาให้ใช้ด้วยนะ
Construction complete. New construction options.
ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายอื่นก็คือมันจะเป็นแบบ
How can I assist?
unit ปกติทุกอย่างเลยนะ
Inspecting floor plan.
โอเคเราได้ขยายโลกเหรอ โอ้โหสุดยอด
New construction options.
นี่แหนบสร้างฐานไฟไป โอเคส่วนอันนี้ก็เป็นปกติครับผม
Building.
เนี่ย
Construction complete. New construction options.
เป็นปกติเลยสร้างเป็นน้ำอันเนี้ย
Building. Construction complete.
เหมือนเป็นแบบน้ำเอาไว้ขยายฐาน
Oil refinery captured.
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ
Acquiring additional resources.
เป็นที่ดิน นี่
Building.
แค่นี้เลยฐานมีอยู่แค่นี้สร้าง ไปทำไมไม่รู้เปลืองตังค์
Construction complete. New construction options.
โอเคเนี่ยเราจะมาสร้างไฟกันก่อนครับผมแล้วเราก็จะสร้างกองทัพมดและ
Building.
โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นอาวุธลับของฝ่ายนี้ครับผมจี้มากเลยเนี่ยเพนกวินสตอมแลนเชอร์กับไอเนี่ย
Construction complete.
I'm just a super weapon ฉันคือ super weapon
Reinforcements ready.
บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ฮามากสำหรับ
New construction options.
mod นี้นะ
Building.
โอเคเดี๋ยวเราสร้างไฟก่อนครับผมและแต่ว่าส่วนป้อมอ่ะยิงอ่อนมากเลยป้อมอ่ะ
Construction complete. Building.
โอเคเดี๋ยวเราสร้างกันไว้ตรงนี้ดีกว่า
Select target.
เดี๋ยวเราเอาคนลงแล้วก็เอาคนเข้าไปยึดเหมือนเดิมตาม step เรา
Construction complete.
เดี๋ยวสร้างอีกฐานไฟหนึ่งครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะสร้างกองทัพมดไปแล้ว
Building. New construction options.
เข้าไปยึดเลย
Construction complete. Let's rock and roll! New construction options.
คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวครับตัวร้ายไม่ได้สร้างธัญญาหรอกแต่มันเป็นเสียงคนที่ผมบอกว่ามันติดบั๊กนะ
Garrison. New construction options.
นี่เลยนี่เวลาทำแล้วแบบหน้าจอมีสั่นๆด้วยนะนี่เห็นไหมเหมือนจริงอยู่ โอเคเข้าไปยึดก่อนต่อไปเราก็สร้างฐานคนได้แล้วครับผม
Building. Construction complete. Structure garrison.
โอเคเรียบร้อยตอนนี้เงินเรามี 1,500เอ้ยไม่ใช่ 1,500 15,000
New construction options. Building. New construction options. Construction complete.
สร้างไปฐานคน
Building. New construction options. Construction complete.
โอเคสร้างสัก 9ฐานก็น่าจะพอแล้วมั้ง
New construction options. Building.
อุ้ย
Pride of the working class.
นี่ แน่โอ้โหได้
Construction complete.
Serving the cause.
speed boost มาอีกมันไวอยู่แล้วนะ
Unit speed upgraded.
Equal share for everyone.
Building. New construction options.
นี่จะเป็นฐานไฟ มันจะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่า
Construction complete. New construction options.
unit คนมันมีอะไรให้เล่นแบบพิเรนพิเรนได้เยอะอยู่นะคุณผู้ชม
Building.
ก็เลยเอามาเล่น ดูนะครับ
Construction complete. New construction options.
ไปเลย สร้างอีกสัก2ฐานก็พอแล้วมั้งน่า
Building.
คิดว่าน่าจะได้อยู่
Reinforcements ready. Construction complete. Building.
โอเคบอลลูนเราได้อีกแล้ว
New construction options.
โอ้โหตัวร้ายพังเยอะเลยแฮะ โอเค ตรงนี้ไม่คุ้มกันใช่ไหม
Construction complete.
เรามาคุ้มกันตรงนี้ก็ได้มา ก็อันนี้เอาไว้คุ้มกัน โอ้สร้างได้ไกลอยู่นะเนี่ย
New construction options.
แล้วเราก็เข้าไปยึดเลย
Taking position.
โอเคต่อไปกองทัพมด
New construction options.
เตรียม
Training.
ไปเลย
Unit ready.
เนี่ยเวลาสร้างมันจะติดบั๊กเหมือนแบบคนโดนกำจัดอะ
Structure garrison. New construction options.
ไปอุ้ยสร้างได้โอ้โห
Unit ready.
ยังได้อีกเหรอ 40
New construction options. Unit promoted.
50 โอ้โห
Structure abandoned.
60 สร้างได้กี่ตัววะเนี่ย
Unit ready. New construction options. New construction options.
เดี๋ยว จะ100ตัวไหมเนี่ย
Unit ready.
โอเคเราโห100 ตัวพระเจ้าจอร์จ
New construction options.
โอ้แต่คนบอมยิงไกลอยู่นะ
New construction options.
โอเคกัดตัดก่อนครับผมไม่ให้มันสร้าง super weapon
Unit ready. New construction options.
โอเคเดี๋ยวสงสารตัวร้าย ไปดีกว่าไปดีกว่ายึดตรงนี้ยึดตรงนี้
Unit lost. Structure abandoned. Unit ready.
โอเคกันไว้กันไว้กันไว้
New construction options. Structure garrison.
โอ้โหเงินไม่ทันแล้วเงินไม่ทัน
Insufficient funds. New construction options. Unit ready.
นี่กองทัพมดของเรา
New construction options.
ปึ๊บ
Structure garrison.
ตัวละเท่าไหร่เนี่ยทำไมเงินไม่ทันตัวละ600โอ้โหก็น่าจะ
Reinforcements ready.
อุ้ยกองอีกแล้วกองอีก
Unit
Pride of the
แล้ว
ready.
working class.
New
โอ้
For
construction
โหได้
Soviet people.
options.
Apocalypse
We will need that.
Power Supreme
Unit ready.
อุ๊ยโดนทำร้ายเหรอไม่เป็นไรเรามายึดฐานเราก็ได้
Unit promoted. New construction options.
ให้ตัวร้ายมีเกิดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราเอากองทัพมดไปบุกไม่ได้
Unit ready. New construction options.
โอ้ลดเหลือสัก
New construction options.
20ตัวก็พอแล้วมั้ง รู้สึกว่า เงินไม่ทันแล้ว
On hold. Cancel.
กดรัวๆไม่ได้อีกปะโถ
Structure garrison. Cancel.
ไปเลยปั๊บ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 เหลือสัก20ตัวพอ
Cancel. Cancel. Cancel.
เรียบร้อยเงินเรายังพอขึ้นอยู่
Training. New construction options.
ตอนนี้เราก็มีตรงนี้กันไว้ตรงนี้แล้ว
Select target.
มาหนักกันข้างหลังไว้ด้วย
Unit ready. New construction options.
Power Supreme เราไปไหนแล้วล่ะ
Unit ready. New construction options.
Annihilating.
อันนี้อยู่นี่
New construction options.
โอเคเหลือ15ตัว
What are your conditions?
Unit ready.
โอเคถ้าตัวร้ายมาข้างหลังก็โดนเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะมาข้างหลังมันก็ต้อง
Garrison. New construction options.
ผ่าน2 ป้อมนี้ไปก่อนแล้วกัน
What are your conditions?
Unit ready.
โอเคข้างหน้าเต็มเอาตรงนี้ด้วยแล้วกัน
New construction options.
กันเอาไว้
Unit ready.
โอเคเหลือ 12ตัวครับผม
New construction options.
มาแล้วกองทัพมดของเราใจแอนแอน
Structure garrison.
เธอเลือกเล่นเป็นสีแดงมันน่าจะดูสวยกว่านะมดอะเธอเล่นเป็นสีอื่นมดมันดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลย
New construction options. Unit ready.
สีแดงน่าจะดูแบบมดแดงแล้ว
Unit ready. New construction options.
เธอสีดำก็น่าจะเข้านะเธอมีสีดำโอเคนี่จะเป็นส่วนของรถถังนะครับผม โอ้นี่มาจากภาค3เลยแฮะเรือนี้ไฮดรา
Unit ready.
นี่ก็มาจากภาค3มานี่
New construction options.
ACV นี่ก็มาจากภาค3มานี่ โอ้โห มาเอามาจากภาค 3เยอะเหมือนกันแฮะ
Unit ready. New construction options.
Reinforcements ready.
โอเคได้แล้ว
Unit ready. New construction options.
ตอนนี้เหลืออีก6ตัวเท่านั้นครับผมเราจะเอากองทัพมดไปบุก แล้ว
Unit ready. New construction options.
โอเคมาผลล่มทรง เอาละ ตอนนี้เงินเราโอ้โหแบบ
Insufficient funds.
เงินเราแบบแทบไม่พออะแร่2คันเก็บไม่อยู่
Unit ready. New construction options.
ตอนนี้ยังไม่มีใครสร้างอันนี้เลยแฮะ
Unit promoted.
เอ้ามีกล่องตรงนี้ด้วยเหรอโอ้โหแอบเนียนมากแต่ได้เฉยเลยแฮะ
Unit ready. New construction options.
มาแล้วกองทัพมด โอเคยึดเต็มยึดเต็มยึดเต็มก็เหลือตรงนี้กับตรงนี้
Unit ready. New construction options.
เนี่ยดูดิยิง missile แต่เสียงเป็นไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะแม้ไอตอน
Unit ready. New construction options.
ขายทิ้งดีกว่า
Structure sold.
เฮือ ตุ้ม
New construction options.
โอเคกองทัพมดเราได้แล้วครับผมคุณผู้ชม ไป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 กองทัพมด กองทัพมดบุกเลย โป้โป้โป้โอ้โหกัดคนทีเดียวตาย
Unit lost.
โอ้โหกัด โอ้โหรถเป็นหยดน้ำอ่ะโกงอยู่นะกองทัพมดอ่ะ
Unit
ถึกด้วย โอ้แต่กัดรถถังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยแฮะแต่กัดคนน่ะได้อยู่กับกัดฐาน
Lost.
ไปมดเขาเรียกว่ามดทำรังนี่แน่โอ้โหบึ้ม ดูรถเป็นหยดน้ำโอ้โห
Reinforcements ready.
สุดจัดเลยมดกัดได้ไหมเนี่ย โอ้โหมดไม่สามารถทำคอนกรีตได้อีก ต้องขายทิ้งแล้วครับผมตัวร้ายต้องขายทิ้งแล้ว นี่แน่นี่แน่กองทัพมดเขาเรียกว่ากองทัพมด อย่าบังอาจมาดูมดทำรังมดแดงนะเว้ยทำได้ไหมเนี่ย เอาทำได้นี่ โอเค ไปก่อนที่เราจะจบกันครับก็เหมือนเดิมครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Mark Soultales ให้ด้วยนะครับผม โอเคและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ เรียบร้อยชนะโอ้โหกองทัพมดของเรา
You are victorious.